สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกๆท่านเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเข้าป่าหาหน่อไม้คือเก่าพี่น้อง มีแต่หน่อใหญ่ๆเด้อจ้ะมื้อนี้เด้อผู้ใดบ่เบิ่งถือว่าพลาดเด้อจ้ะหน่อนี่หน่อหนึ่งนี่หนักเป็นกิโลสองกิโลก็มีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้น่ะตาอ่อนซ้อนคักแท้ ขากลับเมื่อนั้นพ่อเพิ่นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพ่อพม่า เพิ่นก็มาหากินไผกินมันเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็หากินเฮาต่างคนต่างหาล่ะพี่น้อง นั่นล่ะจ้ะ นี่ก็เป็นการขุดหน่อไม้เอาพี่น้องเอาขุดขุดขุดลงไปโอ้ยหน่อใหญ่แฮงพี่น้องหน่อนี่นะ หน่อขาวขาวหน่อใต้ดินเนาะจ้ะเนาะ พุ่นน่ะ บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องแต่ละหน่อน่ะขุดลงไป พุ่นน่ะ อ้าวหนึ่งสองสามขุดพุ่นน่ะ แห้งแต่หน่อขาวๆแห้งแต่ขุดลงไปเลิกเด้อพี่น้อง เพราะว่าถ้าขุดไวกว่านี้นั่นถ้าขุดตื้นๆมันสิบ่ได้อ่อนๆมันเด้อพี่น้องหน่อขนาดนี้เนี่ยพอดีหวานเลยจ้ะพุ่นน่ะว้ายอีพ่ออีแม่เอ้ย พุ่นลูบๆค่ำๆพุ่นน่ะเหลื่อมม่องๆอยู่พุ่นน่ะ เฮ้ยไปพี่น้องไปไปรับชมรับฟังกันเลยเด้อจ้ะเด้อไปกันเลยจ้า
มาพี่น้อง ขาวใหญ่แห้งมัน ขาวใหญ่แห้งพี่น้องนอนนี่นี่ ใส่ห่มไม้ใหญ่ซ้ำ โอ้ยโลมซ้ำบัดนี้ เลิกได้บัดนี้ โอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ยพี่น้อง หน่อใหญ่แท้ พาติโต หน่อใหญ่แห้งจ้า นี่นอนนึงนี่นอนนึง มาเปรียบเทียบกับตัวนี้นอนหน่อยเลยเบิ่งแน่ <laughs> คนละไส้เลย โอ้ย เห็นเนาะโอ้ยน้อยๆนี่ก็อย่าดูถูกเด้อ แน่นในเด้อจ้าเด้อ พุ่นน่ะ heavy too โอ้ย นอนนี่แม่
Found another one.
พี่น้องอันนี้ฝรั่งเห็นไว้เห็นไว้แล้วลืมมองกลับมาพ้ออีกรอบนึง เห็นไว้แล้วลืมมอง ย่างหาว่าซั่น ลายมันมาจังที โอ้ย คุณน่ะอันหนึ่งสองสามไหนนี่น่ะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อือหือ พี่น้องเอ้ย
I have a little tiny piece sticking out of the ground.
หน่อขาวๆแสบๆเด้อจ้ะเด้อ
That's crazy. Look like little baby.
คุณน่ะ เอาอีกแล้วพี่น้องพออีกแล้วจ้า ใหญ่แห้ง นอนนี่ใหญ่
Mm, it's gonna be a good one.
yes นอนใหญ่แห้ง
Go deep.
หวานแห้งได้อพี่น้องแนวนี้นะ อื้อหือ
Keep going deep.
มันได้ซ้ำนี่ หุ่น
That way.
งัดทางงัดโอ้ยโอ้ยอยากหัว งัดบ่ออกเจ้างัดทางงัดอยู่ โอ้ย
Wow.
ห้องน้ำมันเป็นลูกตกเฮือน พาติ โท
That's nice.
พี่อันนึงพี่อันนึงนั่นนั่นนั่น
Mm.
พี่เท้า พี่ พี่สิรักเด้อเด้อ โอ้ย ชุ่มสุดตัวหัวใจ nice one นัดทางนัด
Knock them out.
เคลียร์พื้นที่พี่น้อง เคลียร์พื้นที่ <coughs> ใหญ่แท้ หิวน้ำละ <coughs> ห่วยไอได้บาดนี่ หนอใหญ่ให้พี่น้องเอ้ย งัดอีกแล้ว มื้อนี้พ่อพ่อพ่อผู้บ่าวพม่าวะ คุยบ่าวพม่า มื้อนี้พ่อพ่อวะ คุยใหญ่แท้
It's gonna be a big one.
ใหญ่แท้ ใหญ่แท้ใหญ่ว่าพี่น้องเอ้ย
Wow.
ใหญ่ โอ้ย
Oi. Knock them knock.
งัดทั้งงัด งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดพี่พี่มาพี่มา พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเออ ล่อง แล้ว
Get it, girl.
เฮ้อ
Uh-huh.
แกมี ย่านข่อยบ่
No.
อยากลองมึงแล้ว
Easy.
พุ่นน่ะ
I'm gonna
พี่น้องเอ้ยงามแท้ ว่าแต่มันน้อยบ่ได้น้อยเด้อจ้าเด้อ น้อง หน่อใหญ่ๆเด้องัดทั้งงัด อื้อ
Nothing
ก็สิออกมาทางนี้ เออ โอ้ยเนาะ
You can do it, honey. Go, go.
โอ้ย คนน่ะ มันได้ง่ายๆเด้อพี่น้องเนาะใหม่นี่ พอสิขับรถมาอีก พูดน่ะ งามอยู่เด้ not too bad พี่น้องเอ้ย เบิ่งอันนี้เด้อ ตั้งใจเบิ่งดีๆเด้อพี่น้อง เอามาใกล้ๆดูมาซูมให้พี่น้องเบิ่งมานี่ก่อน ซูมดิ how big they are เบิ่งเนี่ยฮะ พี่น้องเอ้ยตั้งใจเบิ่งดีๆเด้อ โอ้ใครเนี่ยดินโลม โอ้ขอบคุณหลายๆ เออโอ้ย นี่พม่าไปเด้อเท่าเด้อ นี่อันนึง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขุดจังซี่นี่อยากให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันเด้อจ้ะเด้อ ขุดกวางๆออกจังซี่นี่ที่จริงบ่ขุดกวางก็ได้ได้ข่อยนะอยากให้พี่น้องได้เห็นเนาะจ้ะเนาะว่า ความงามของหน่อไม้อเมริกามันเป็นแนวใดเนาะจ้ะเนาะ ที่นี่อเมริกาเด้อจ้ะเด้อ อเมริกานอร์ทแคโรไลนาเด้อจ้ะเด้อ หน่อไม้ หน่อไม้ก็มี โอ้ย พูดน่ะเอาละเด้อ เอาละเด้อนี่ สามเสียมถือหัวฝรั่ง โอ้โห พ่อแม่พี่น้อง ใหญ่แห้ง
Small or big?
อันนึง อันพี่น้อง
Small or big? Let's see.
ข่อยว่ามันอันน้อยผัวข่อยว่ามันใหญ่เบิ่ง ตัวให้ข่อยขุดบ่จัก หากไผ่ น่ะเห็นบ่สมอเพิ่นว่า
I told you it was small.
เออ ข่อยนี่ว่าสมอ น่ะ ท้องผัวข่อยห้อง หิวข้าวบ่เฒ่า เอ๊ะโอ้ยน้อยๆหนึ่งโอ้
Mm.
nice one ฮะฮะรุ่นกลางบ่ใหญ่บ่น้อยพอได้ออม
I told you it was big.
อือฮะพี่บ่ามาพี่น้องมันอยู่ทางใต้อันนี้
Mm, that's a nice one.
มันมีคน เห็นเฮ้ยพูนนะเลิกได้นี่นะ
Wow.
เห็นบ่พี่น้อง
Look at that.
พุ่นน่ะโอ้ย heavy หนาแข้งโอ้ยโอ้มีแต่อันยาวๆอันนี้นี่นะมันอยู่ทางใต้เคลียร์ยังนี่โอ้ยพาไปไหนส่วนพี่น้องพ่ออีกแล้วอันนึงมันสิใหญ่บ่บ่ใหญ่เขาว่าไม่อยากให้มันเสียเที่ยวนะจ๊ะโอ้ยอ้อ
Mm.
เอาไว้แกง
Small but cute.
เขาเคลียร์หยังพี่น้องเขาเคลียร์แนวนี้ตินี่คือการเคลียร์หน่อไม้แล้วจะได้ว่ามันเคลียร์เห็ดมามาเอาตัวนี้พี่น้องอย่าลีลา
Mm.
อย่าลีลามาสิมาเริ่มเริ่มสวยแล้วเขาสิมาโอ้ยงาข่อยระแวงพี่น้องข่อยได้ยินเสียงแขกแขกโอ้ยใหญ่อยู่ได้นี่นะใหญ่ทั้งยาวพี่น้องเบิ่งคักๆจ้ะงามบ่พี่น้องรับส้มไปน้ำกันเด้อจ้ะเด้อสิไล่สดกะย่านมันบ่มีอินเทอร์เน็ตอยู่ในป่าข่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ยโอ้พอละซ้ำนี่เอ้าหนึ่งสองสามเลยนี่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอ้โหหนึ่งสองสาม
Wow.
โผล่ขึ้นมาซ้ำนี่มันเป็นหน่อไม้ไล่พี่น้องเลย
Little bit. Wow.
พี่น้องขอนอขาวเราได้บ่ล่ะนี่โอ้ยไม้ไผ่ นี่ โอ้โห
Mm, good one.
Good one. มาพี่น้องพี่น้อง เสียวไกวเลยได้นี่ เสียดายแล้วบ่อยากยางผ่าน ให้มันเต็มโคตรอ่ะ หาย Not too bad. <laughs> นี่นอหนึ่ง เอ้ย อ่ะ โอ้ยขาวจ้ะ สวยสวยโอ้ย หากินจำนี่อุ้ย พี่น้อง อยู่ในหนทาง อยู่ข้างทางยาง แต่ว่าให้ขุดเลิกพี่น้องเอ้ย หาก ไผ่
Small or big, let's find out.
มาขุดเองได้ล่ะ ข่อยเมื่อย จมละเด้อบัดนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยตะอ่อนซ่อนแท้ เขาเจ้าบ่มาเมื่อวานนี่แห้งสิหลาย ป่านนั้นมันก็ยังขึ้นอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ยยาวแห้งพุ่นน่ะ
Ooh, don't go deep.
เย่ มีแต่บอกให้ดิบดิบ เห็นบ่นี่เห็นบ่ หากไผ่
Work hard. Earn it, honey.
พุ่นน่ะ บอกให้เอาแมคโครมาขุด
Need me to run you a backhoe?
อือฮะ อิหยังวะ เสียงนี่ตื่นแน่นี่ระแวงได้ข่อย โอ้ย
Ooh, still go. Ooh.
เมื่อยเลยได้เถ่า
Oh my goodness.
โบ ย
It's still going. Ooh, now you're getting down. Interesting.
โอ้ย
Look at that.
บ่ผิดหวังเลย
Looks so little on top.
โอ้ยเบิ่งแน่หู้พุ่น
Ooh.
เขาเป็นคุดอีกระปูพี่น้องเอ้ยพุ่น
Need backhoe.
นอขาวพี่น้องขอย่างกาย สมอ เด้อข่อยสิงัดให้เบิ่งตัวนี้ ข่อยคิดว่ามันสีขาว ทั้งใหญ่ทั้งยาว โอ้ย เลิกอยู่ได้นี่ งัด งัดทั้งงัดโอ้ย
Not not.
งัดทั้งงัด
Not not.
นี่โอ้ยเบิ่งเนี่ยฮะ งัดทั้งงัดนี่งัด ทั้งงัดเอองัดทั้งงัด
Not not.
The baby one a lot. Oops. ใส่นี่ฮะโอ้ยข่อยคือบ่เห็นว่ะ
เอาละจ้ะพี่น้อง
จ้า
สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ลากันไปก่อนเนาะจ้ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องเด้อมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Mon Channel เด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า
เอาเด้อพี่น้อง เอาแม่ฝรั่ง เอาแม่ งัด เออ ซอยกันทำมาหากินแน่ พูดน่ะโอ้ย